มาอยู่ถูกที่แล้วก็ถูกทางมากๆ มีหลายท่านถามมาว่าเอาเมล็ดไปปลูกที่เมืองไทยจะเกิดไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นแต่เช้านะคะ เรามาเก็บลูกพรุนตอน6 โมงเช้าค่ะเพราะหลังจากนี้ ก็จะไปซื้อขนมปังด้วยนะคะ นี่ ต้นนี้กำลังเริ่มสุกนะคะ อุ้ยสีออกชมพูชมพูอมส้มหน่อยๆค่ะ ดูข้างบน ต้นนี้กำลังเริ่มสุก จุดหมายปลายทางเราไม่ใช่ต้นนี้นะคะ เป็นต้นนู้นค่ะ เพราะว่ายายไหมเดินผ่านมาเมื่อวันก่อนนะคะ สุกแล้วนะคะ ไปเราไปดูกัน อันนี้ก็หำๆค่ะ ต้นนี้กำลังออกเหลืองๆนะคะ นี่อ๋อยังไม่สุกยังไม่สุกเหลืออีกประมาณ โอ้ยสิท่านมาเนาะนี่ ไม่กลัวว่าจะสุกไม่ทันนะคะ เพราะว่าจะกลับไทยแล้วนะคะเสียดายแท้ ปัดปัด ล่นเต็มดิน อุ้ยเหมือนพุทราบ้านเราเลยค่ะ อุ้ยพันธุ์เหลืองๆแบบนี้หวานนะคะ พันธุ์เหลืองน้ำผึ้ง หอม จะกลับไทยแล้วจะได้มาเก็บไหมคะเนี่ย เสียดายจังเลย โอ้สะอุ่นสะออนแต่นะ ลูกโตแล้วก็ลูกเรียวลูกสวยมากเลยค่ะ ตายตายเสียดายเถอะเนาะเฮ้อ เม็ดเล็ก ฟิน เก็บกินปานสวนของก็ของ <laughs> คักมันแน่แท้พี่น้องเอ้ย ยืนงงในดงลูกพรุน
C'est acide? C'est acide,
มีอังเพอ
un peu amer, non?
อังเพอไอ้บุญเถิงบอกว่า มันเปรี้ยวนะ
Dur.
เปรี้ยวแต่อร่อยแต่ยังไม่จะเก็บอยู่ค่ะ เก็บไปตำนะคะ วันนี้ออกเหลืองๆแล้ว เหลือง เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วก็เก็บไปตำค่ะ กินกับ ไปทานกับแจ่วแห้งนะคะ นี่ต้นนี้สุกแล้ว แดงคักแดงแน่ พี่น้องปองไปเอ๋ยดูสิคะ ลูกโตโต งามแท้ ปวดโพ ชิม เก็บค่ะเก็บเก็บเก็บ นี่ อุ้ยมีแต่ลูกโตๆลูกใหญ่ๆค่ะ ไม่รู้เก็บลูกไหนก่อนนะคะ กิ่งนี้ย้อยยาวลงมาเลยค่ะ ดูสิคะดู เดี๋ยวจะนี่ให้ดูหนึ่งสอง เอาไม่ได้ ดู เอา กำเอา ป้าเอาไปทำแยมนะคะไปทานสด เอาไปอะไรนะไปกวน ดูอย่างนี้เหมือนไม่ดกนะคะ ลองเปิดเข้าไปข้างใน เปิดพระอบ พบลูกพรุน ดกจนไม่อยากเก็บค่ะเพราะว่ามันสวยนะคะ ถ้าไม่เก็บ เขาก็หล่นลงดินนะคะเสียดาย ฝรั่งก็เดินผ่านไปผ่านมา โอ้ย ช่างเป็นภาระเยอะไหมเหลือเกิน ดู ภาระนี้เราต้องจัดการนะคะ ไม่งั้นเสียดาย ดูอุ้ยยายไหมจะไป เอาไปทำอะไรดีล่ะ เอาไปกวนบ่เกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอ คือเรามองไม่เห็นนี่คือสวนนอกนะคะสวนนอก ถ้าข้างในยิ่งมองเห็นลูกค่ะดู หลับตาเก็บก็ยังได้เลยค่ะ นี่ดูสิ เห็นไหมได้ตั้งกำหนึ่ง เก็บเป็นกำมาแบบนี้เลยนะคะ โอ้ เก็บซอยเน่ฝรั่งเอ้ย ของแซ่บ พวกเจ้าสิย่างผ่านไปเฮ็ดหยังของปลอดสารพิษค่ะยายไหมชอบที่สำคัญฟรีด้วยค่ะ ยายไหมจะไปทำอะไรดีอยากไปเอาไปไอ้นี้ค่ะเอาไป ทำเป็นแผ่นๆนะคะแบบน้ำตาลน้อย ดูพวงนี้ยังไม่สุกดีค่ะ พวงนี้ไม่สุกดีนะ ดูหามๆอยู่เลย หนึ่งสองสามอึ๊บเปิดพระอบเปิด กิ่งนั้นหักค่ะ นี่ กิ่งนั้นหักเลยเพราะว่าลูกดกมากเสียดายเหี่ยวละ หนึ่งสองสาม อ๋อ โผดพัวมักมูมักแตง แซ่บ เป็นบุญของยายไหมยิ่งนักมีหลายท่านถามมาว่าเอาเมล็ดไปปลูกที่เมืองไทยจะเกิดไหม ขอตอบว่า ยังไม่ทราบค่ะเคยเอาแต่เม็ด อะไรนะเม็ดเชอรี่ไปปลูก ค่ะ ผลสรุปว่า ไม่ขึ้นค่ะ มาอยู่ถูกที่แล้วก็ถูกทางมากๆ อ่ะอันนี้ใกล้ปาก อ่ะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติ อยู่แบบพอเพียง ชีวิตนี้จะอะไรอีกนะคะ แซบน้อยใดก็แซบ ถุงเสื้อก็เต็มนะคะ นี่ ในกระเป๋าก็เต็มค่ะทั้งสองข้างเลย หนักค่ะ แต่ไม่เป็นไร สีทนได้ ไม่อยากจะเอาเลยค่ะมันสวย แต่ถ้าเราไม่เอาเขาก็จะตกลงดินนะคะ เอาดีกว่า โอ้ยสวย สวยพี่น้องคะ งามแท้ โอ้ยคิดถึงพี่น้องทุกคนคิดถึง FC ที่น่ารัก จะให้ไอ้บุญเถิงขึ้นมาถือกล้องให้แกก็ขึ้นมาไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันออกชันๆหน่อยนะคะ แล้วแกจะหงายหลังท่วน เก็บเองดีกว่าใส่ถุงก่อน กล้องก็อยากถ่าย ผลไม้ก็อยากเก็บ ทั้งดกทั้งอร่อยแถมเป็นยาระบายอย่างดี ไม่ต้องซื้อยาระบายหรอกค่ะ กิ่งนี้เนี่ยค่ะวางอยู่บนแขนยายไหมนะคะ เอาผาดคอซะเอา แบบนี้แหละ อะไรก็ได้ดอก เอาพาดคอค่ะ เก็บเลยทีเนี้ย สองมือรูดเลยค่ะ เอาไม่ค่อยสุก รูดผิดกิ่งไม่เป็นไรเอาไปเถอะนี่สองมือรูด อันนี้สุกแล้วรูดถูกกิ่งค่ะนี้ โทษที กิ่งนี้หักค่ะไม่ได้ตั้งใจนะคะ ขอโทษขออภัย ตอนนี้เอาจักรแล้หนีบกล้องอยู่นะคะ เพราะว่าไอ้บุญเถิงขึ้นมาไม่ได้ค่ะมันออกชันๆนะคะนี่วิธีเก็บแบบง่ายนะคะเอาสองมือกุมเข้าไปแบบนี้ รูดค่ะ นี่วิธีเก็บอย่างรวดเร็ว นี่ ไปเถาระวังลมเด้อ ระวังกระต้าความ ไปดูสมังอะไรไปไม่เป็นไร
Ving.
ในกระเป๋าก็มีนะคะ นี่ นี่ด้วย อุ้ยกระดาษ ไหน อีกประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ถึงจะสุกดีนะคะ ยายไหมคงกลับเมืองไทยแล้วโอ้ยเสียดายเสียดาย ก็สุกซ่าแท้ ทางในเมืองมาปลูกไว้เพื่อให้หมู่บ้านมีความเขียวขจีน่าอยู่นะคะ คือ ใครจะมาเก็บไปทานก็ได้ค่ะ ฝรั่งนะคะนานๆจะเห็นไปเก็บไปทำแยมสักครั้งหนึ่งค่ะ นานๆนะคะ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะซื้อไปทานกันนะคะมันจะง่ายกว่าแล้วก็ แยมที่นี่ก็ราคาถูกค่ะ ขวดละประมาณ100 บาท100 กว่าบาทต้นๆทานได้เป็นเดือนนะคะเพราะว่ามันหวาน เขาก็ไม่ค่อยจะไปทำเองหรอกค่ะเพราะว่าเสียเวลานะคะ โอ้ได้หลายโลอยู่นะคะเนี่ย แผนกหิ้วตัวโกงเลยค่ะ พันธุ์นี้ในห้างก็จะมีขายอยู่ค่ะแต่ว่ามีลูกใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าในห้างจะใหญ่กว่า แต่ว่ายายไหมชอบแบบนี้ชอบแบบธรรมชาติ รสชาติมันหวาน และที่สำคัญ ปลอดสารพิษด้วยค่ะส่วนหลายท่านถามมานะคะที่ว่าลูกพรุนตากแห้งขายอยู่ที่เมืองไทยน่ะใช่ชนิดเดียวกันไหม คนละชนิดคนละพันธุ์กันนะคะ ลูกพรุนนั้นจะออกสีม่วงๆนะคะที่เขาไปตากแห้งขายนะคะ อันนี้คนละพันธุ์กันต้นนี้นี่ค่ะต้นนี้พันธุ์น้ำผึ้งนะคะหอมๆเวลาสุก อร่อยหวาน เขาจะมีชื่อเรียกอยู่ป๊าป๊าก็ไม่สเปล่ะ
Des prunes.
มีนมมีมาเลมีมาเลล่ะ
Mirabelle.
ฮะ
Mirabelle.
ออกหวานๆรสน้ำผึ้งค่ะ นี่พันธุ์นี้จะมีขายในห้างค่ะพันธุ์นี้นะคะ นี่พันธุ์นี้แหละค่ะที่จะมาเก็บไปให้ลูกค้า นี่ต้องทานสดๆนะคะอร่อยหวาน จะกลับไปเก็บอีกแค่ หวาน ยายไหมจะให้ไอ้บุญถึงขับรถกลับคนเดียวค่ะเดี๋ยวยายไหมจะเดินกลับบ้านเอา ชอบเดินค่ะ ไปแล้วค่ะ ยายไหมชอบลำบากค่ะ ยายไหมชอบแบบนี้ สีชอบแบบนี้ค่ะ อุ้ย ใครมาตัดกิ่งลูกพรุน อุ้ยเสียดายจังเลยค่ะตัดสดๆเลยเนี่ยเพิ่งตัดนะคะเนี่ยดูลูกสดๆอยู่เลย ป้าเสียดาย เสียดายแทะถือกลับบ้านนี่เป็นหยัง โอ้ย ตั้งหลายกิ่งนะคะ ดูสิ นู่น นู่นอีกอะ สาเหตุเพราะว่ากิ่งลุกพรุนนะคะ ไปเกะกะทางเดินนะคะ ทางเดินอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ คงจะไปเกะกะ โอ้ตะเลตนซาแต่บ่เก็บกินหรอกก็ยังมาตัดกันอยู่ <laughs> น่าสงสาร ไม่เก็บไปรับประทานแล้วยังจะมาตัดกันอีกเนาะ แต่ยังไม่เอาดีกว่าค่ะ ถือกลับบ้าน
ท่านผู้ชมก่อนนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ